สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสับเซต ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจความหมายก่อนว่าสับเซตคืออะไร เรามาดูนิยาม เขาบอกว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B ก็ต่อเมื่อสมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของเซต B และใช้สัญลักษณ์คล้ายๆตัว C ตัวนี้ค่ะ ตัว C แทนคำว่าเป็นสับเซต เช่น เรามีเซต A เท่ากับเลข หนึ่ง สอง สาม เรามีเซต B เท่ากับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้จะกล่าวว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เพราะสมาชิกของเซต A คือเลข หนึ่ง สอง สาม เป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่ในเซต B หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้ เป็นส่วนหนึ่งของที่อยู่ใน B นะคะ แต่เซต B จะไม่เป็นสับเซตของเซต A การไม่เป็นสับเซตเราเขียนแทนด้วยคล้ายๆตัว C แต่มีขีดตรงกลาง ที่ B ไม่เป็นสับเซตของเซต A นี้เพราะว่ามีเลขสี่ มีเลขสี่ตัวนี้เกินมาหนึ่งตัว ทำให้สมาชิกของเซต B ทุกตัวไม่อยู่ในเซต A อ่าสำหรับเซตว่าง สำหรับเซตว่างนะคะ หรือตัวนี้เขียนแทนได้สองอย่าง เขาบอกว่ามันเป็นเซตที่ไม่มีสมาชิก จึงถือว่าเป็นสับเซตของเซตทุกเซต เพราะฉะนั้นสรุปเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ต่อไปจงพิจารณาว่าข้อความที่กำหนดให้ต่อไปนี้ถูกหรือผิด ข้อหนึ่ง มีเซต A ให้ซึ่งมีสมาชิกอยู่สี่ตัวคือ ศูนย์ สอง สี่ หก และมีเซต B ซึ่งมีสมาชิกคือ ศูนย์ สอง สี่ แปด สิบ เขาบอกว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำกล่าวนี้ถูกหรือไม่ จะพบว่าเซต A มีสมาชิกสี่ตัวคือ ศูนย์ สอง สี่ หก ศูนย์ มีอยู่ในเซต B สอง มีอยู่ในเซต B สี่ มีอยู่ในเซต B แต่ตัวที่ไม่อยู่ในเซต B คือเลข หก จะพบว่าสมาชิกของเซต A ทุกตัวไม่อยู่ในเซต B ก็คือมี หก หนึ่งตัวที่ไม่อยู่ ดังนั้นกรณีนี้จึงกล่าวได้ว่าที่จริงแล้ว A ต้องไม่เป็นสับเซตของเซต B ดังนั้นข้อนี้จึงผิด เพราะมีสมาชิกของ A บางตัวคือ หก ไม่อยู่ใน B ต่อไปข้อสอง เซต A เท่ากับ สอง สี่ ห้า เซต B เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้ว A เป็นสับเซตของ B เรามาดูค่ะ A มีสมาชิกคือ สอง สอง มีอยู่ใน B สี่ มีอยู่ใน B ห้า มีอยู่ใน B จะพบว่าสมาชิกของเซต A ทุกตัวมีอยู่ใน B หมดเลย อย่างนี้จึงกล่าวได้ว่าเซต A เป็นสับเซตของเซต B คำกล่าวนี้จึงถูกต้อง ต่อไปข้อสาม ถ้า A เท่ากับเซตว่าง และเซต B เท่ากับเซตว่าง ศูนย์ ห้า สิบ แล้ว A เป็นสับเซตของเซต B ตรงนี้เป็นคำกล่าวที่ถูกต้อง เพราะเราทราบตั้งแต่ต้นแล้วว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต และ A เป็นเซตว่าง ดังนั้น A จึงเป็นสับเซตของเซต B ต่อไปข้อสี่ ถ้าเซต A เท่ากับเลข ห้า เจ็ด เก้า เซต B เท่ากับเลข ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้ว A ไม่เป็นสับเซตของ B ตรงนี้เรามาดูว่าจริงหรือไม่ ตัวแรกของ A คือเลข ห้า สมาชิกตัวแรกคือ ห้า มีอยู่ใน B ตัวต่อไปคือ เจ็ด มีอยู่ใน B ตัวต่อไปคือ เก้า มีอยู่ใน B จะพบว่าสมาชิกของเซต A ทั้งสามตัวคือ ห้า เจ็ด และ เก้า มีอยู่ใน B ทุกตัว ดังนั้นคำกล่าวที่ถูกต้องก็คือ A เป็นสับเซตของเซต B ดังนั้นข้อสี่จึงผิดเพราะสมาชิกของเซต A ทุกตัวคือ ห้า เจ็ด และ เก้า อยู่ในเซต B ต่อไปข้อห้า เซต A เท่ากับเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง เซต B เท่ากับเลข เซตโทษนะคะ เซต B เท่ากับเซตว่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้ว A ไม่เป็นสับเซตของ B เดี๋ยวเรามาดู สมาชิกตัวแรกของ A คือ ศูนย์ ศูนย์ มีอยู่ในเซต B ไหมคะ มีไหม ไม่มี ศูนย์ ไม่มีนะคะ ต่อไปเลขหนึ่งมีไหมคะ มี เลขสองมีไหม มีนะคะ จะพบว่าสมาชิกของเซต A ที่มีอยู่ในเซต B มีเพียงแค่สองตัวเท่านั้น คือเลขหนึ่งกับเลขสอง เพราะฉะนั้นเซต A จึงไม่เป็นสับเซตของ B เพราะฉะนั้นข้อนี้เขาจึงกล่าวถูกต้อง ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแบบฝึกหัด ให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เห็นว่าถูก และใส่เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่เห็นว่าผิด ข้อที่หนึ่ง ถ้าเซต A เท่ากับ สอง สาม สี่ ห้า เซต B เท่ากับเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้ว A เป็นสับเซตของ B เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือไม่ ดูตัวแรก สอง สอง ของ A อยู่ใน B ต่อไปคือ สาม สาม ของ A ก็อยู่ใน B ต่อไปคือ สี่ สี่ ของ A ก็อยู่ใน B ต่อไปคือ ห้า ห้า ของ A ก็อยู่ใน B จะพบว่าทุกตัวคือ สอง สาม สี่ ห้า อยู่ใน B หมดเลย ดังนั้น A จึงเป็นสับเซตของ B คำกล่าวนี้ถูกต้อง ต่อไปข้อ สอง ถ้า A เท่ากับ เจ็ด แปด เก้า และเซต B เท่ากับ สี่ ห้า หก แปด เก้า สิบ แล้ว A เป็นสับเซตของ B เรามาดูทีละตัว ตัวแรกคือ เจ็ด เจ็ด มี มีอยู่ในเซต B ไหมคะ นักเรียนลองดูมีไหม ไม่มี อ่ะ ต่อไปคือ แปด แปด มีไหมคะ มี ถัดจาก แปด คือ เก้า เก้า มีไหมคะ มี จะพบว่าสมาชิกของ A คือ แปด และ เก้า มีอยู่ใน B แต่มีตัวหนึ่งไม่อยู่ก็คือเลข เจ็ด ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า A เป็นสับเซตของ B ไหมคะ อ่า ที่จริงแล้วต้องบอกว่า A ต้องไม่เป็นสับเซตของ B เพราะมีตัวเลขหนึ่งตัวคือเลข เจ็ด ไม่อยู่ใน B นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สอง จึงเป็นคำกล่าวที่ไม่ถูกต้อง ต่อไปข้อ สาม ค่ะ ถ้า A เท่ากับเซตว่าง และ B เท่ากับเซตว่าง สอง สี่ หก แปด แล้ว A ไม่เป็นสับเซตของ B ตรงนี้ A เป็นเซตว่าง เรารู้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ดังนั้นคำกล่าวนี้จึงไม่ถูกต้อง ที่ถูกก็คือ A ต้องเป็นสับเซตของ B เพราะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต ต่อไปข้อ สี่ ถ้าเซต A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม เซต B เท่ากับ สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเซต A ไม่เป็นสับเซตของ B เรามาดูค่ะ เลขหนึ่ง อยู่ใน B มีไหมคะ ไม่มี เลขสอง มีไหมคะ มี เลขสาม มีไหม มีนะคะ เพราะฉะนั้นสมาชิกในเซต A ทุกตัวมีอยู่หนึ่งตัวที่ไม่อยู่ใน B คือเลข เลขหนึ่ง เพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่า A ไม่เป็นสับเซตของ B ตรงนี้จึงเป็นคำกล่าวที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายค่ะ เซต A เท่ากับเลขสี่ เลขห้า เลขหก และเซต B เท่ากับเลข สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วเซต A ไม่เป็นสับเซตของเซต B เดี๋ยวเรามาดูค่ะ สี่ ใน A มีอยู่ใน B ไหมคะ มี ห้า ใน A มีอยู่ใน B ไหม มี หก ใน A มีอยู่ใน B ไหม มี ดังนั้นข้อนี้จึงกล่าวได้ว่า A ต้องเป็นสับเซตของ B เพราะสมาชิกของ A ทุกตัวอยู่ใน B หมดเลย เพราะฉะนั้นคำกล่าวนี้จึงไม่ถูกต้องนะคะ อ่า สำหรับบทเรียนวันนี้ก็มีเท่านี้ สวัสดีค่ะ